ก็กราบสวัสดีแฟนๆ Brawl Stars ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับซึ่งคลิปนี้เนี่ยเราก็อยู่กับ Brawl Stars Replay นั่นเองนะ ผมมาเล่นบล็อกนะเกมเนี่ยบอกเลยว่าก็ใช้ได้อยู่ อืมเล่นได้ดีพอสมควรเล่นสนุกอยู่ ปั๊บจังหวะนี้ครับว่าไงครับยิงเข้าไปปั๊บล่วงหนึ่งครับอือหือเกิดเกิดกำจัดศัตรูได้ก่อนใครนั่นเองนะครับจังหวะนี้ใช้ท่าไม่ตายไปล่วงเลยครับเอสกาและจังหวะนี้โยนท่าไม่ตายไปอีกครับอือหือไม่ตายไม่โดนใครด้วยเฮียเอาแล้วครับจังหวะนี้ยิง ยิงไปโอ้โหเอสกากระโดดเข้ามาแล้วครับจังหวะนี้โอ้ อ้าวไม่โดนผมด้วยเออจังหวะนี้ปรึมเรียบร้อยครับเก็บไปสองอ่ากดอิมูจิครับไม่คิดว่ามึงจะแตกหมด <laughs> เออเอาแล้วครับจังหวะนี้ว่าไงครับเดินมาเข้าใกล้ยังโอ้โหยิงอัดหน้าเข้าไปจังหวะนี้ใช้ถ้าไม่ตายไปโอ้โหแบบใช้มันมันเลยอะเกมเนี่ย <laughs> ยิงยังไงก็โดนเนาะ ใช้ถ้าไม่ตายได้รัวๆ เอาละครับจังหวะนี้หมุนหมุนหมุนเอสกาโดนมาต้องโดดเด้งดึงหน่อครับอ๋อ เอาครับจังหวะนี้โอ้ยถอยก่อนครับเขามีท่าไม่ตายนั่นเองนะผมเลยถอยออกมาแล้วใช้ท่าไม่ใช้ท่าไม่ตายดักไว้จังหวะนี้ ทำให้บัตไม่ได้เล่นนั่นเองนะ อ่าหมุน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 ครับจังหวะนี้มาแล้วครับกดอุปกรณ์เสริมมาใช้สคุ้มเลยเกมนี้แล้วจังหวะนี้ก็กดท่าไม่ตายเอาไว้เรียบร้อยครับล่วงไปเลยแล้วก็จบเกมนะครับได้ เอ็ม วี พี ไปหล่อๆเท่ๆครับอืมนะ <laughs> โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้เราก็แค่นี้ดีกว่านะครับสำหรับ Brawl Stars Replay บร็อค นั่นเองนะถือว่าเป็นเกมที่ผมเล่นได้ดีประมาณหนึ่งเลยนั่นเองนะครับอ่ะปิดคลิป